ในคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Seven Knights Rebirth ก็เกมเพิ่งอัปเดตมาเลย ก็จะมาเปิดกาชากัน หาคิริเอล
สวัสดี
ตามงบเท่าที่มี ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ดาวอะไร เดี๋ยวดูก่อน ถ้าหลุดเยอะอาจจะเอาแค่ไม่กี่ตัว คือเราได้แน่ๆตัวหนึ่ง เพราะเรามี เราจะได้การันตีแล้วอีกเจ็ดสิบรอบ มา เริ่มเลย
ขอให้โชคดีนะ
บึบ มาก่อนไหม เสียงไม่มา โอ้โห เออ แล้วก็ลืมพูดถึงเรื่องล็อบบี้ใหม่เลย ล็อบบี้ใหม่สวยนะ ธีมฮาโลวีน เนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างเลยอะ สวยดี
สวัสดี
แล้วธีมนี้ไม่ต้องซื้อด้วย เขาให้ ให้มาด้วย ต่อไปเลย
ขอให้โชคดีนะ
เสียงมาไหม ไม่มา ไปอีกห้าสิบโลการันตี ไม่มา เสียงไม่มา มีทองซ่อนไหม คือเพิ่งไปรู้เทคนิคมา บางครั้งที่ถ้าเราจะได้มันจะมีแบบ ทองซ่อนอยู่ข้างบนมุมการ์ด มันจะมีมุมการ์ดส้มๆอ่ะ แต่อันนี้ไม่มี ไปใช้เพชรแล้ว ใช้รูบี้แล้ว ไม่มา โดนการันตีเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะได้ตัวเดียวมั้งเนี่ย โอ้โห รู้สึกเขาไม่ให้เราจริงๆกันเนี่ย มีทองซ่อนไหมสักสองตัว ได้ตัวเดียว
แห่งการปฏิวัติ
เหลือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เอาสักการันตีอีกร้อยรอบไหม เดี๋ยวต้องเก็บไว้ให้คอสตูมยอนฮีอ่ะ ไปต่อ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
มีเรื่องดีๆก็มาเร็วๆหน่อยสิ ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห ฟ้าล้วนหลายรอบมาก รู้สึกเหมือน เขาไม่อยากให้เราเปิดต่อแล้วอะ คือฟ้าล้วนหลายรอบมาก สรุปจะไม่ให้กันเลยใช่ไหม
สวัสดี เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
มาหน่อย มาหน่อย ไม่มา ฟึบ ไม่มา โอ้ สงสัยจะได้ตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว
ยินดีต้อนรับจ้า
ไม่มาสักที ขอมาเร็วๆหน่อย
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
ไม่มา โอ้โห ฟ้าล้วนอีกแล้ว สงสัยต้องพอแค่นี้แล้วมั้งเนี่ย มีแต่ฟ้าล้วนด้วย ไม่มา เดี๋ยวต้องรอดูว่าการันตีจะหลุดไหม แต่ให้ผมเดาไหม หลุดแน่นอน ถ้ามาทรงเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเปิดมาทรงเนี่ยคือหลุดแน่นอน มา การันตี ทองบน เวท
ฉันคือผู้แทนศูนย์สุ
ก็ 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 ก็โอเค ได้ลิน ได้ใช้ สรุปว่าได้ตัวเดียว จะไปต่อดีไหมเนี่ย อยากเก็บไว้ซื้อคอสตูมยอนฮีเหมือนกันนะเนี่ย มาเปิดตู้ถาวรหน่อยมา
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
สักนิด จะไปให้สุดดีไหม แต่ไปให้สุดก็ได้อีกตัวเดียวอะ อยากได้อีกสักสองตัว เออ เดี๋ยวขอคิดก่อน ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ สรุปว่า เปิดต่ออีกสักนิดแล้วกัน อีกสัก ยี่สิบสามสิบโล โอเค
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เผื่อมันจะมาให้อีกตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวก็เดี๋ยวไปหานอกรอบแล้วกัน แต่ถ้าไม่มาก็ไม่มา ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมา โอ้โห ฟ้าล้วนบ่อยมาก ปึ๊บ ไม่มา โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ก็น่าจะประมาณเท่านี้ คลิปนี้ได้มาตัวเดียว จากการันตีด้วย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ